ตอนยอนตะตอนยอน
สวัสดี สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านบนดอยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำเมนูข้าวพันผัก ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เราอยู่กันที่หน้าเตาของร้านบ้านบนดอยแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือแป้งที่เราใช้นะครับ จะเป็นแป้งข้าวเจ้า ขั้นตอนต่อไปก็คือปิดฝาก่อน สูตรเราเดี๋ยวใส่ไข่ด้วยนะครับ ปั๊บ นี่ แดน โรยไข่นะฮะ อ๋อ ใส่ผักครับ ตามใจชอบเลย นี่ วุ้นเส้น เห็ด ปิดฝาอีกรอบนะครับ ฟ้าบ ได้แล้วนะครับ สวยงาม วิธีการพับนะครับ พับสี่มุม นี่ มาดูใกล้ๆ นี่ นี่ หนึ่งมุมนะครับ นี่ เดี๋ยวข้างนี้ มั่ง มั่ง โอ้โห เรียบร้อยครับ ข้าวพันผักฝีมือเบสเที่ยวแป๊บ ใส่จาน นี่ ข้าวพันผักร้อนๆ นะครับ นี่ นี่ ข้าวพันผักลับแล มาดูวิธีการปรุงกัน โรยกระเทียมเจียว นี่ แคบหมู นี่ เกี๊ยว ผักชี ไปเรื่อย ปั๊บ และที่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำจิ้ม ได้นะครับ นี่ฝีมือผมทำเองนะครับ นี่
คุณวิจัยเลยก็ได้
นี่ราดน้ำจิ้ม โรยแคบหมูนะครับ อือหือ อร่อย มากันนะครับ ข้าวพันผัก ร้านบ้านบนดอย